เฮ้ฮิฮิหวัดดีทุกๆคนด้วย ผมได้ทำการเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะครับ ปิดตำนาน BMK TV ตอนนี้ชื่อช่องปัจจุบันก็เป็น PeterST นะครับ กดไลค์ ใครไม่มีรหัส Blox Fruits เล่น แนะนำร้านนี่เลยร้าน บี เอ็ม เค Shop มีรหัสตึงๆ เยอะแยะมากมาย อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะ ลิงก์เว็บใต้คลิปนี้ สวัสดีวัยรุ่นทุกๆคน และในคลิปนี้ผมจะมาล่าค่าหัว ดูดิ วันนี้ผมเอายาแก้โรคเอ๋อมาด้วยนะครับ ก็คือถ้าเอายาตัวนี้มานะ มันก็จะแก้โรค easy แล้วก็โรคเอ๋อได้ด้วยนะครับ <laughs> น้องน้องฮาฮารุเออ น้องฮารุทุกคนจำได้ไหมน้องฮารุขอแก้มือใหม่รอบก่อนผมแพ้น้องเขานะครับ ไม่ใช่น้องที่เขาเป็นรุ่นเขาเป็นเพื่อนกูนะฮัลโหลฮารุโอ้ยเออเชี่ยเชี่ยโปไอสัตว์วันนี้ผมจะมาทำอะไรดีวะคนดูคิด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 ไม่ได้ไม่ได้แบบอันนี้เตรียมอะไรมาเลยนะเนี่ยเรียวๆเลยนะ ก็คือกูไม่รู้กูจะเล่นเซตอะไรดีวะขอเวลาคิดแป๊บเออทุกคนผมจะมาเล่นเซตมังกรนะ ผมจำได้แล้วเนี่ยเซตมังกรนะครับก็คือ combo กับหอกคาตาโคลีนะจะบอกเลยว่าเซตนี้มันมันเล่นยากนิดหน่อยนะคนดูเหมือนว่ามันจะปรับใหม่แล้วก็เล่นยากขึ้นนะครับเฮ้ยเผ่ามังกรเอาดี tier สิบเลยหรือเปล่าเนี่ยเอาแล้วขวนกันแล้วจังหวะนี้โดนโดนโปลงหัว น้องฮารุกูโดนโปลงหัวเรียบร้อยอ้าวโดนเราจะไปช่วยเขากันไหมคนดูหรือว่ายังก่อนเอาเฮ้ยเฮ้ยน้องฮารุชนะโปได้ เอาเรื่องเอาโดนโปลงหัวอีกแล้วกูว่ากูควรย้ายเซิร์ฟดีไหมวะคนดูไม่งั้นกูน่าจะโดนโปลงหัวแบบนั้นแน่นอนเลยนะโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะไอ้เหี้ยกูนึกว่า The Flash อุ้ยอุ้ยสัตว์สัตว์เรียบร้อยมึงโดนแน่แปลงร่างเรียบร้อย โอ้โหโอ้โห กูไม่อยู่แล้วแบบนี้คอมกูระเบิดแน่ ไอ้พวกสักกระบวยออกมาจากคาเฟ่ซะกี่ตัววะน่ะแปดตัวขอสุ่มผลหน่อยเลยละกัน เกลือแบบนี้กูจะสู้ใครได้เนี่ยกูได้สุ่มผลได้เกลือเนี่ยเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ยมึงชอบ trade ผลกันนักกูให้มึงเลย trade กันอยู่งั้นแหละเข้าเกมมาเข้าออกเข้าออกแม่งเพื่อมา trade ผลอุตส่าห์ผมพิมพ์ว่าเซิร์ฟอันนี้เนี่ยเซิร์ฟไม่ ping อ่ะมันยังไม่เปิด พี วี พี กันเลยเนี่ย อ้าว มึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เอาเหรอจะเล่นเหรอ เฮ้ยผลประตู มาดิ เอาหายไปไหนแล้วอ่ะ แบบนี้เล่นเหลี่ยมเนี่ยเล่นดักนะเนี่ยดูทรง ว่าละ เหลี่ยมเหรอมึงฮะเล่นเหลี่ยมอุ้ยเซิร์ฟ ping มาก นี่เหลี่ยมนี่ทรงนี้เหลี่ยมอีกเนี่ย นี่ไง เหลี่ยมเหรอมึงเหลี่ยมเหรอ มันเป็นแฟชั่นหรือว่าเป็นอะไรวะแต่ว่าเฟี้ยวดีเว้ย ข้างหน้ามีคนเปิดกันแบบนี้ ไม่มีหรอกที่กูจะแจมอ่ะเรียบร้อย นี่ไง เฮ้ย เอาเฮียแตกหนึ่ง นี่ไง อุ้ยยูรู้ขาวดำด้วย เอาทำอะไรของมึงเนี่ย เรียบร้อย อ้าวมีอีก โอ้ยแม่งเซิร์ฟ ping ชิบหายไอ้สัตว์ แปลงร่าง มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ นี่ไง ทำอะไรอ่ะ มึงทำอะไรของมึงเนี่ย อ๋อ อะไรวะ อะไรอ่ะ เป็นโรคอะไรของมึงเนี่ย ทุกคนว่ามันจะพาผมไปไหนลาวาแน่นอนเลยกูว่าละ เรียบร้อย เรียบร้อย เหมือนว่ามันจะตกลาวาเองนะครับ เมื่อกี้นี้เลือดมันเหลือนิดเดียวเอง กูว่าอะไรแม่งตกลาวาเอง มันเปิดอีกแล้ว ทุกคนว่ามันจะไปไหนอ่ะ เอา โดนดิมึง โอ้โห เห็นไหมทุกคน ผมรู้สึกว่าเซตมันแบบ เซตมันไม่ค่อย combo โดนอ่ะ เหมือนว่ามันจะปรับลงนะ ความ smooth ความอะไรแบบนี้นะครับ เหมือนว่ามันจะแบบเล็งยากขึ้น นี่ มึงนี่มันไก่จริงๆเลย เซิร์ฟที่สามของวันนั่นเอง โอ้โห แม่งไม่ได้เล่น Blox Fruits แบบอย่างนานอ่ะ ฝีมือแทบตกนะเขาดู ผมเมื่อวานนี้ผมหนึ่งหนึ่งกับไอ้เวียดนามนะครับ กูโดนไอ้เวียดนามตบไปนะแม่ง ทั้งบอลไทยและในเกมกูก็โดนตบเหมือนเดิมนะ โอ้โห แม่ง <laughs> บอลไทยก็แพ้สามสอง สามหนึ่งหรือสามสองนี่แหละ ในเกมกูก็ยังแพ้อีกยัดเค และเซิร์ฟนี้เป็นเฮียอะไรเนี่ย คนก็ไม่มีให้เล่น เหมือนว่ามันดึกดึกดึกแล้วนะ มีแต่พวกหลังเล่นนะ ส่วนมาก คนไทยก็นอนนอนกันหมดแล้วนะครับ พวกเด็กแบบเด็กกินเกียนมันนอนกันหมดแล้วเว้ย อันนี้ก็จะมีแต่พวกไอ้หลังเล่นกันนะครับ เล็งยากขึ้นนะผลมังกรเนี่ย GM ครับ ผมผมขอร้องแล้วคุณแบบคุณช่วยปรับได้ไหมอ่ะมันมันไม่เกรียนเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันเล็งยากนะครับ ผมว่าดาบมันไม่ได้ปรับหรอก แค่ผลมังกรมันปรับนะครับ เวลากด skill V เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ เวลากด skill C เนี่ย มันจะทำให้ศัตรูเนี่ย ไม่อยู่เฉยๆนะครับ เหมือนว่ามันจะแบบมีการขยับเขยื้อน มันก็เลยทำให้เราเล็งยากนะ ดู โอ้โห โดนไปดิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอหมอนี้มัน ปืน ปืนโกงว่ะ ปืนใหม่ด้วย มาดิเพื่อน โอ้โห เซตอื่นๆเนี่ยรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ลอง combo นะ เดี๋ยววันหน้าผมจะมาลอง combo ดู แต่รู้สึกว่าวันนี้มัน combo ยากมาก หรือว่าเป็นเพราะผมแบบไม่ค่อยได้เล่น Blox Fruits วะ จะโชว์ว่างั้นเถอะว่ามีเอฟเฟกต์ว่ามีอะไรเนี่ย เอาดูได้ไงวะเนี่ย คือจะโชว์ว่างั้นเถอะว่ามีปืนใหม่ มี item ใหม่ ดูทรงไล่หมอนี่เล่นปืนไม่เป็นเลยเนี่ย โอ๊ยทำไมไม่โดน โอ้โห ใกล้ๆขนาดนั้น แต่ก็ยังแตก ให้อภัยได้ เซิร์ฟนี้ไม่ ping ไง ถ้า ping ได้อีกแบบนะ กาโร่ เพิ่งเห็นกาโร่หลุด map มา Blox Fruits ได้ไงเนี่ย หลุด map มาวันพีชได้ไงกาโร่ สงสัย เอ๊ะมันกาโร่ร่างร่างจักรวาลหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าร่างปีศาจใช่ไหมอ๋อกดเกตให้เรายกเลิกเกตเหรอ มันร้องอะไรของมันเนี่ยเนี่ยพี่เหมือนอ่าเซิร์ฟก่อนหน้านี้เลย ผมอ่านไม่ออกนะ แปลๆให้กันได้ ช่วงนี้แบบโง่อังกฤษนะครับเอ้ยแต่ว่าคลิปนี้เราไม่เจอโรคเอ๋อนะครับ สงสัยผมแบบเอ้ยยายาโรคเอ๋อเนี้ยแก้ได้จริงนะ ไม่เจอโรคเอ๋อ